ต้นลีลาวดีใบลูกศรนะคะ เป็นต้นไม้ที่เขามีความโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับใบของเขานะคะ ใบของเขาจะเป็นรูปร่างเรียวยาวคล้ายลูกศรค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นลีลาวดีใบลูกศรต้นลีลาวดีใบลูกศร ถิ่นกำเนิดของเขานะคะ ก็คืออเมริกาเขตร้อน ปานามา โคลัมเบีย เวเนซุเอลาต้นลีลาวดีใบลูกศรนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มค่ะ จะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร เรือนยอดนะคะ รูปไข่ แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มกว้าง ผิวสีเขียวอมเทาบริเวณแผลที่ก้านใบหลุดนะคะ ร่วงจะมีปุ่มนูนค่ะ ทุกส่วนของลำต้นมีน้ำยางสีขาวเรามาดูลักษณะของใบต้นลีลาวดีใบลูกศรนะคะก็เป็นต้นไม้ที่โดดเด่นค่ะ ตรงใบของเขานะคะ ก็จะมีรูปร่างยาวเรียวคล้ายลูกศรค่ะ ปลายใบโค้ง ป้านออกเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ใบจะมีลักษณะหนาเป็นสีเขียวมันค่ะเรามาดูลักษณะดอกของเขานะคะ ดอกของเขาจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบดอกห้ากลีบสีขาว เชื่อมติดกันเป็นหลอด แล้วก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะการขยายพันธุ์ของต้นลีลาวดีใบลูกศรนะคะ ก็คือการปักชำ เพาะเมล็ด เปลี่ยนยอดติดตาค่ะส่วนประโยชน์ของต้นลีลาวดีใบลูกศรนั่นก็คือปลูกเป็นไม้ประดับสวยงามค่ะสิ่งที่ควรระวังนะคะ ของต้นลีลาวดีใบลูกศรนั่นก็คือเขามีความเป็นพิษค่ะ ถ้าเราสัมผัสน้ำยางพืชนะคะ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนัง มีอาการแดง คัน หรือเป็นผื่นค่ะ และหากกลืนเข้าไปนะคะ อาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง เกร็งหรือท้องเสียได้ มีความเชื่อเกี่ยวกับต้นลีลาวดีใบลูกศรนะคะ ความเชื่อนั่นก็คือมีความเกี่ยวข้องกับความหมายมงคลนั่นก็คือสื่อถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความสวยงามและความบริสุทธิ์ค่ะ และต้นลีลาวดีใบลูกศรก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามนะคะ ดอกของลีลาวดีใบลูกศรมักจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงามและความบริสุทธิ์ในหลายวัฒนธรรมนะคะ และการใช้ในงานมงคลนะคะ ลีลาวดีใบลูกศรก็มักจะถูกนำไปใช้ในงานแต่งงาน และพิธีเฉลิมฉลองต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกและเป็นมงคลค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ รับชม ภาพของต้นลีลาวดีใบลูกศรที่เขามีดอกสวยงามกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ไก่ขอขอบพระคุณคุณวรุตาจากช่อง YouTube ชีวิตเรียบง่ายบายวรุตามากๆนะคะ และขอขอบพระคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบพี่ไก่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ